สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Reno 13 F 5G นะเป็นตัวเริ่มต้นของ Reno 13 Series นั่นเองนะครับ สเปคของเขาเนี่ยก็ถือว่าโอเคทีเดียวนะครับสำหรับการใช้งานทั่วไป แล้วก็ได้พวก AI ได้ฟีเจอร์ Portrait ต่างๆ มาครบนะครับ ซึ่งเครื่องที่ได้มาเป็นเครื่องศูนย์ไทยนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการใช้งานมันเป็นยังไงกันบ้าง รุ่นนี้มากับหน้าจอขนาด 6.67 นิ้วนะครับ ก็เป็นจอ AMOLED ที่เกรดเนี่ยค่อนข้างโอเคทีเดียวความละเอียดอยู่ที่ Full HD Plus Refresh Rate 120 Hz นะครับ การแสดงผลต่างๆ ถือว่าทำได้ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวกับมือถือราคาหมื่นต้นๆนั่นเอง และที่สำคัญคือเรื่องของกระจก panel นะครับที่เป็นแบบเรียบสนิทก็สามารถติดฟิล์มกระจกอะไรต่างๆ ได้อย่างง่ายดายนะครับคือไม่ต้องเป็นต้องแบบใช้ของแพงก็ได้ประมาณนั้นนะการ touch screen อะไรต่างๆ ถือว่าทำได้ดีนะครับลื่นไหลใช้ได้เลยนะครับดูหนังฟังเพลงเล่นเกมได้เป็นอย่างดีทีเดียว กล้องหน้าใส่มาที่ 32 ล้านพิกเซลเนาะสำหรับ body ก็มากับขนาดที่ค่อนข้าง compact ทีเดียวนะครับบางเพียง 7.8 มิลลิเมตรนั่นเอง มีพอร์ตเชื่อมต่อครบนะครับ USB Type C ลำโพงคู่สเตอริโอล่างบนนะครับ ส่วนสแกนนิ้วจะอยู่บนหน้าจอปุ่ม power อยู่ฝั่งนี้ตามปกติสำหรับฝาหลังก็จะมีให้เลือกถึง 3 สีนะครับ มี blue มี purple และสี graphite gray นะครับ อันนี้คือสี gray ซึ่งก็จะเป็นแบบเรียบสนิทเรียบจริง ๆ นะครับ ส่วนถ้าใครชอบแบบสีสวยๆ แบบ มีเอฟเฟกต์โดดเด่นนะครับ ก็ลองไปเล่นสีม่วงหรือสี blue เอานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล มี OIS แล้วก็ Ultra Wide เหมือนเดิมนะครับ เรื่องของซอฟต์แวร์เนี่ยหลายคนก็จะถามว่าในเรื่องของการใช้งานต่างๆ ปกติไหมตอนนี้นะครับเท่าที่ลองดูนะ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ มันจะมีอยู่อย่างหนึ่งคือเรื่องของ bloatware ที่เขาใส่พวกเกมกระจุกกระจิกมาเยอะแยะเลยนะครับ แต่โอเค พวกนี้สามารถลบออกได้นะครับ อย่าง Block Bash อะไรต่างๆเนี่ยนี่เราสามารถกด uninstall ได้เอง อันเนี้ยไม่มีปัญหา คืออยากจะ preload มาเชิญเลยนะครับ แต่ผมจะลบทิ้ง เราสามารถทำได้นะครับ อันนี้โอเค จะ preload อะไรก็ตามไม่ได้มีปัญหานะครับ ส่วนแอปปริศนานะครับที่อยู่ในนี้นะ เราก็จะหาดูหน่อยสิว่ามีอะไรบ้างอ่ะผมลองดูในแอป Management นะครับ ผมลองหาไฟล์ Easy สิ ไม่มีนะครับ แสดงว่าเอาออกไปจริงๆแล้วแหละนะครับ ก็ถ้าเอาออกแล้วนะครับ ก็น่าจะไม่มีเรื่องที่จะต้องกังวลแล้วนะ เพราะว่าที่เหลือมันก็เหมือนแบรนด์อื่นๆนะที่ใส่แบบ preload แอปใส่กับเกมกระจุกกระจิกนี้มานะครับ ซึ่งสามารถลบออกได้ แล้วที่เหลือก็ลงผ่าน Play Store ได้ตามปกตินะครับ อันนี้ก็ไม่มีปัญหาละสำหรับการใช้งานทั่วไปนะครับสำหรับใครที่มันกังวลอย่างเรื่องนี้อยู่นะครับ ที่เหลือเนี่ยก็มีพวกแอปที่เป็น utility ต่างๆนะครับ พวก Clone Phone อะไรอย่างเงี้ย รวมถึง AI Studio ที่ใส่มาตั้งแต่ Reno 12 Series แล้วนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ แล้วที่สนใจคือ พวกเครดิตต่างๆเนี่ยโอ้ผมเก็บมาเชิงเหลือทั้ง 4,000 กว่านะครับไม่ค่อยได้ใช้อะไร เนี่ยผมใส่อย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยการใช้งานมันดีตรงที่คุณสามารถแบบมันจะมีพวกโมเดลหรือที่เขาไป collab อะโผล่มาเรื่อยๆนะครับ อย่างเนี้ยยามาลนะครับที่เป็นนักฟุตบอลนะครับ แล้วก็สามารถเลือกหน้าแล้วก็ใส่ไว้ได้เลยนะครับ มันก็สนุกดีนะ แล้วที่สำคัญคือมันก็จะมี Re-image นะครับ แล้วก็มี AI motion นะครับ ที่สามารถgenerate พวก live photo ขึ้นมาได้ อันนี้ก็ลองไปเล่นดูได้นะครับ แล้วที่หลายคนใช้ก็มาแต่ไหนแต่ไรนะครับ ก็คือพวก AI Eraser นะครับ ต้องยอมรับว่า Oppo อ่ะทำได้ดีครับ ในเรื่องของความฉลาดมันนะครับ เนี่ยผมกดมาแล้วก็ให้มัน remove people ออกไปเลย ฟึบ นี่แล้วก็กด remove all มันก็ทำงานตามระบบมันนะครับ ด้านสเปคมากับ Snapdragon 6 Gen 1 นะครับ RAM 12 GB ความจุ 256 GB นะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่โอเค เป็นมือถือระดับแบบ mid range ละกันนะครับ แล้วก็สามารถ RAM extension ได้อีก 12 นะครับ คือเป็น RAM ทิปนั่นเอง อันเนี้ยคุณจะเปิดจะปิดก็ได้ ไม่ค่อยได้มีผลอะไรเท่าไหร่นะครับ ส่วน Antutu เนี่ยลอง test แล้วนะครับ ก็ได้ประมาณ 570,000นะครับ อยู่ในเกณฑ์กลางๆเนี่ยสำหรับชิป Snapdragon 6 Gen 1 นะครับ ก็เล่นเกมใช้งานทั่วไปได้โอเคนั่นเองนะครับ ส่วน storage เนี่ยก็น่าสนใจคือใช้ UFS 3.1 นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เพราะมือถือขายแบบหมื่น up มันก็ควรจะเป็น 3.1 ได้ละ กล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซลมี OIS นะครับ สามารถถ่าย Ultra Wide วิดีโอ 4K 30 เฟรมนะครับ โหมด Portrait ต่างๆ ก็มีครบตามมาตรฐาน
พร้อมแล้วนะคะ สวัสดี ท่านใดนะคะที่มางานเกษตรแฟร์ของเราโดยรถยนต์ส่วนตัวนะคะ ก็อยากจะขอความร่วมมือทุกท่านเนี่ยจอดรถตามบริเวณลานจอดรถที่ทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้อำนวยความสะดวกไว้ให้นั่นเองค่ะกลับมาที่การขายขยะของเรากันสักเล็กน้อยใครที่มีสนใจเนี่ยแล้วอยากจะช่วยสมทบทุนนะคะ การสร้างโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยสถานที่สามารถไปขายขยะเนี่ยก็อยู่บริเวณโซนนิสิตหน้าสนามบาสร้าน M179 ถึง M18180 นั่นเอง
ที่เหลือการใช้งานโอเคเลยนะครับ อย่าง GPS เนี่ยจับได้ถึง 70 ดวงโอ้ไม่ธรรมดานะครับ แต่อันนี้ผมอยู่ในสตูข้างนอกน่าจะดีกว่านี้นะ ส่วนการใช้งานพวก Google Map อะไรต่างๆ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับสำหรับที่ใครที่แบบเอาไปนำทางหรือไปวิ่งงานอะไรเงี้ยใช้ได้โดยรวม Reno 13 F 5G ก็เป็น mid tier ที่น่าสนใจนะครับ ก็ราคาประมาณแบบ 12,000 บวกลบนะ ใช้งานได้ดีเลย Body Design สวยนะครับ บางแค่ 7.8 มีอย่างที่บอกไปพกง่ายสะดวกนะครับ และหน้าจอค่อนข้างสวยทีเดียว คือเป็นจอที่สว่างแล้วก็สู้แสงแดดเมืองไทยได้เป็นอย่างดีนะครับ คือจะซื้อมาวิ่งงานก็ได้ใช้งานทั่วไปได้ก็โอเคนะครับ จอเรียบด้วยประเด็น เรื่องของลำโพงผมว่าทำได้ดีนะครับลำโพงดังทีเดียวแล้วก็มีมิติอยู่พอสมควรเลย การใช้งานต่างๆผมว่าลื่นไหลดีนะครับกันน้ำ IP69 ด้วยนะครับสามารถเปียกได้เล่นสงกรานต์ได้ไม่มีปัญหานะครับแบตเตอรี่อึดขึ้น 5,800 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 45 วัตต์นะครับเป็น SuperVOOC ก็ถือว่าเร็วใช้ได้นะครับส่วนซอฟต์แวร์เนี่ยก็ต้องบอกว่าลื่นไหลนะครับส่วนพวกแอปขยะอะไรอย่างนี้สามารถลบออกได้ทั้งหมด แล้วก็ลงแอปพลิเคชันเสริมผ่าน Play Store ได้ตามต้องการ ก็คงไม่น่ามีissue เลยนะครับ ภาพรวมนะ ราคาเนี่ยอยู่ที่ 12,999 บาทนะครับ เป็นราคาเปิดตัวนะ พวก flash sale ต่างๆ ก็รอติดตามได้ ใครสนใจนะครับ กดลิงก์ที่ผมแท็กบนคลิปได้เลย หรือกดลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลย สวัสดีครับ